สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกผมอีกแล้วในช่อง Beauty Oil Channel นะครับวันนี้เป็นวันหยุดของพวกเรานะครับ
Beauty Eye Channel นะคะ
พวกเราก็เลยมาทำกับข้าวกินที่สวนหลังบ้านนะครับ
ส้มตำบาร์บีคิว
มานะครับมากินด้วยกันนะครับทุกคน
ครับ
วันนี้ก็มีเด็กๆมากินด้วยนะครับ น้องโอน้องไอซ์น้องลุยนะครับ
ไป
ทุกคน
ฝีมือบิวตี้เอง
มีส้มตำน้องบิวตี้ตามเองเลยนะครับ
แม่ขอกระปุ้นหน่อย
ครับ
นะครับทุกคน
มาเอา
อร่อยมากครับ
อร่อยมากเลย
วันหยุดเลยมาทำ
เฮ็ด
บรรยากาศ มีวันหยุดหยุดงาน ดูงานทั้งทีก็เลยหาอะไรทำกินกับเด็กๆครับเวลาว่าง
เดี๋ยวย้อนไอ้ดำบ่ได้มาเนาะ
เดี๋ยวเราก็มาเดี๋ยวเราถึงเรา เราถึงบ่ได้ได้ไอ้ดำนี่เรามาแล้วได้
เรามาไวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เว้ย
โอ้
บอกแล้วเดี๋ยวเราถึงเรา
ปวดเฮ้ย เย่ เอากินมีดไปให้ด้วย
สูตรพี่ MR พาหิวเด้อนี่แซ่บค่ะ
ชุดไอ้ดำ
บ่เคยเห็นมาก่อนบ่เคยกินมาก่อนแซ่บอันนี้
อร่อยปะ
แก้มอ่ะโอ้พักแก้ม
ครับ
แซ่บอันนี้ก่อน
อร่อยบาร์บีคิวครับทุกคน อร่อย
บรรยากาศโคตรดีเลยมื้อนี้
บรรยากาศกันที่ดี
แม่นครับ
แดดกับบ่แดดนะพี่นะ อร่อยป่ะเด็กๆแซ่บดีจะค้านนะสุด
ดู
บ่คาดอก
อร่อยจะได้ดูนิ้ว
มันยังบ่เปื่อยดี
บิวว่าพอดี
ว่าดีเหรอ
เนาะ
แม่นแซ่บพอดี
บ่เคยได้กินจะเพื่อได้ทำแบบนี้ฮะ มึงเคยเอ็ดปิ่น
เห็ดอยู่เห็ดขายแม่นะ ที่ออเดอร์ กำไรเด้อ
เบิ่งวิวภูลังกาบ้านเฮางามได้
วิวหลังบ้านเด้อ
ยอด สูตรนี้เป็นสูตรนะครับ สูตรเคล็ดลับนะครับใครอยากกินพี่ออเดอร์มาได้นะครับเด้อ
สูตรลับไม่บอกใครครับ
รับประกันว่าแถวบ้านเฮาผมมีแน่นอน
ต้องเฮ็ดกินเอาเอง
ไม่ทำเองเลย
แบบหุ่งกับจัวจันน่ะ
สังเกตที่เนื้อหมู
มองกระดูกอ่อนเดือด
ข้าวปุ้น เด็กๆเงียบกริบเลยทรงนี้กำลังกิน
อร่อยมากครับ
อืม
อร่อยเสียงหุ่นบอก
ตำบักหุ่งครับเผ็ดมาก
ใส่น้ำจีนด้วย เต็มขาแล้วนะ
เฮ้ย
เลียเอาเลยบาดนี้ มันก็กินไปแล้วแซ่ไม่เลย
กระดูกอ่อนว่าบ่มีไผกินกินก็ส้มตำ
แค่เขาที่ดู
แล้วก็จะรูดมาได้
คือมีได้
ก็ไปดึงฟันมาไหม
อือหือ
อร่อยฮะ
พยายามจอบจอบจอบคือเจ้าฮะรับรองก็คลายออกมาฮะเรือแต่กระดูกออกมาแค่เอาก็ขืนหมด
ส้มต
ไอ้อย่างก็ส้มตำโมเมนต์ได้บิว บิวเป็นคนตำ บิวเป็นคนตำ บิวเป็นคนตำ
บ่แม่นส้มไหนหมอหู
รถไถติดแล้ว เสียงรถไถ ผีแต๊กผีแต๊กก็สิงหมอปลายังเคยเมื่อกี้หมอปลาวะ
ำหาว่าตลกนะมันสิติดคอนะ
ใจ
เจ้าเคยเมื่อกี้หมอปลาบ่นี่ผีแต๊กแล้วก็นั่งหัวตั้งแต่ผีแต๊กแล้ว
แตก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 
ร่างไปเนี่ยผักอ่ะ
บริลาง
เมียหลังไปร้านอยู่
เอา
เมียหลังนั่นแหละนี่ร้อนตูร้อนตู
กระดูกอ่อน
เสียงดังฮะฟังสัตว์หน่อยนะ
ที่ได้ได้เลี้ยงแก้วเจ้าของฮะ
นะครับมากินกันครับ
เอาเลย
ปักโอมันเสียอันตราย
ถ้าค่อยบอกไปดึงฟันมันนะเขาจะแห่นะครับเลย
แต่ว่าเป็นเห็น ยำเอา
เดี๋ยวเขาอาบน้ำเลย
อร่อยกินเอาเร็วๆเคี้ยว กล้องยังรันอยู่เด้เอาไปคุยไป
แซ่บ
แสบแห้งหลาย
เอา
จะจัดครับพี่น้อง
ซี่โครงครับสูตรใดนี่ครับ
สูตรดิมอาครับ
สูตรพี่เอ็มมาค่ะ ไอ้ก็เคยกินเพื่อนแหละเลย
แม่เขาก็เคยกินเทื่อแรก
บอกไอ้เป็นผี
มันเป็นงูว่าเนี่ย
ว้าว
ง่วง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 มันวะ มันถือปลาตัวใหญ่ยังว่างูอยู่
เต็มคาบิวเลย
เอานี่ปาดเดียววะ
ขอตัวไปกินน้ำก่อนนะคะทุกคน
แซ่บครับ มา
ไปกินน้ำก่อน พี่อูเข้ามา
กินแบบคือปอบลง
ว้า
พี่อูไปนั่ง
เผ็ด
เอาเลยกินเลย
อร่อย
อืมโอ้
พวกที่เขาจะพัฒนาแล้วเนี่ยเนาะ
เนาะการเขาจะเอาเบี้ยแล้วเขาจะเอาเนี้ยกินเขาจะไป
อันนี้ยังไอโต้
มันสลัด นี่ก็ยังเอ็ดต่ออยู่นะบอกไปทั้งนั้น
เมียจะบ่อยู่ฝากห้อสาวแม่
ไม่ได้แดกแล้วหมอนะ <laughs> ปาดอะไรมาไม่ได้กิน ดูดิพี่ทำให้
เบียร์ปาดด้วย
ถ้าเราทำเป็นออเดอร์ส่งขายนี่จะมีคนซื้อไหมนี่
ไม่รู้ครับ ถ้าเจ้าเฮ็ดจ้างก็บ่มีคนซื้อ
ยังจะมีคนซื้อ
เออไปล้างมือล้างปาก
หรือเป็นมาฟันรุดเลย ถ้าชอบคลิปพวกผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ
กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
าย
ว้า